โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ยังไม่ได้ไป สองพันยี่สิบสอง นะ วันนี้เราก็จะเอาทีม <coughs> บี จี ปทุมนะครับ เจอกับ อุลซาน ฮุนไดนะครับ ที่เราของจริงเราแพ้มาครับ วันนี้เราจะ อ่า มาแก้แค้นกันนะครับ top เล่นแค่ top player พอนะ แค่นี้พอนะครับสิบห้านาทีนะครับ แล้วอันนี้เราขี้โกงนิดนึงครับ เราอันนี้เอา random ครับ ส่วนของเราเอาฟิตนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ <coughs> จัดแผนแป๊บหนึ่งนะครับ อุลซานฮุนได โอ้โห ฝรั่งเยอะนะครับ อืม เราจะแผนนี้แหละ <coughs> แต่ขอเป็นแบบกองหน้า แป๊บนึงนะครับ อ่า ใช้ไปก่อน ใช้ ใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน โอเคครับ ประมาณนี้ ใช้ไปก่อนนะครับ แต่นี่มันน่าจะเปลี่ยนสักหน่อย เปลี่ยนเป็นอะไรเดีย อันนี้ก็เล่นดี อืม เล่นดีเหมือนกัน แต่ความเร็วสู้ได้ไม่ได้ อ่า เอาอะไร อ่า อันนี้ก็เล่นดีนะ ส่งดีด้วย เอาไปก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ <coughs> แป๊บนึงนะ ตรงนี้เราจะเล่นแบบ บอลยาว เน้นข้างๆ ยังไงก็ได้ โอเค จัดไป Attack เราก็จะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ เน้นตัดกลาง เข้าบอลแบบดุเดือด เราจะยืนลายแบบสูงเลยนะครับ บอกเลย ประมาณนี้แหละ จัดไป เตะเลย โอเค เรามาดูกันนะครับ บี จี ปทุมนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ
Perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out in their droves for this match. Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
ให้ดูภาพไปก่อนนะ
Everybody has been attracted to it.
ภาพมันสวย
It has been the talk of the town, and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside, coaches have carried thousands of away supporters here too, and uh, all of it adds up
นี่นะครับ
terrific and crackling atmosphere.
เจอกับ
I think will be quite a
อุลซานฮุนไดนะครับ บี จี ปทุมนะฮะ อันนี้ก็ทีมจากลีกเกาหลีใต้นะครับ
The spectacle of the game it stages.
เกาหลีกองหลังเยอะนะครับ
Most impressive
กองหน้าใช้
part of the world.
นี่ครับลีกไทยนะครับ ทีมชาติไทยก็ค่อนข้างมีอยู่นะครับ มาแล้วครับ อันนี้เราไปเยือนก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไป เราจะไปเย่านะครับ อันนี้เราไปเยือนก่อน เริ่มเกมนะฮะ
Davidson.
อย่าเข้าบอลพลาดพลาดไม่ได้นะ ถึงเกมไปก่อนครับ อ้าวครับ แย่ได้ครับลูกนี้ครับ แย่ได้แล้ว มาแล้วครับผม จังหวะนี้เราจะสวนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเลยสัตว์ โอ้โห
Super tackle.
เลี้ยงเลย โอเคครับ
Under the cosh. That had to be spot on, and it was.
เราไม่เข้าอ้าว แล้วเราแย่ได้ครับจังหวะนี้ไปแล้วครับผม ไปแล้ว
Waving on now. What can they conjure from here?
แสกกลางเข้าไปแล้วไม่มีใครเข้ายิงเลย อื้อหือ
Wasn't far away.
สารัตปะเนี่ย
It only required the smallest of tweaks.
ไม่มีใครเข้านะเมื่อกี้ยิงเลยนะครับ ปิดครับบางทางครับผม อะไรอ่ะเฮ้ยสวย
Tried to play it
อ้าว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 
Was too timid to make it through the defence.
สวยครับ
It'll be noted and, and
เป็นสั้นครับ
upon, I'm sure.
ไปแล้วครับ เติม นี่ โอ้ยเดียโก้ได้หม่ง
Oh, look,
มงไงของมันวะ
Too dismissive, but from here, that looked the harder thing to do.
เดียโก้ได้หม่ง แต่มงคนละทางเลยมงสะบัดเยอะไปนะครับลูกนี้ <coughs> สาระอยู่เย็นเปิดนะ <coughs> ใช่ไหม คุมโซนครับ บีบสองเลยบีบสองเลย
It is quite a run he's making here.
เบียดไปเบียดไป เฮ้ยเฮีย
He gets past his man.
เอา
Well read, he sorted that out.
สวย <coughs> ยังได้อยู่ครับ เปิดมาให้ปฐมพงศ์ครับปฐมพงศ์
Good run down the left-hand side.
ส่งมาให้กับเดียโก้ครับ เดียโก้
He's got the ball glued to his feet.
เดียโก้คืนมาครับ ให้กับพิธิพันธ์ครับส่งต่อให้กับสารัตอยู่เย็นลอง ส่องไกลไหมโอ้โหโดนหลอกยิงเมื่อ กี้แม่
I know it's still early, but they're showing the better signs.
ไม่ได้ครับผม
No caution from them.
แล้วติดอ้าวติดมาครับฮุนไดครับไม่ดีครับผมส่งมา
That's the end of that. It all started well enough.
เอาละครับไทยสวนกลับมาผมจังหวะนี้สารัตอยู่เย็นไม่เติมขึ้นไปแล้ว
Gets good distance on it.
แม่จะชิ่งไม่ได้ครับผม ฮุนไดจะสวนครับแต่ได้ไหมไม่ได้ครับจังหวะนี้ต้องคืนหลังนะครับ อ้าวส่งผ้ากันเองนะครับผม มาแล้วครับ ตวัดกลับมาให้กับ
Can he deliver?
ส่งใกล้มาให้กับพิธิพันธ์ยิงอือหื
Good first touch and almost as good a second.
อ พิธิพันธ์มั้ย เนี่ย
Yeah, the shot was enabled, Peter, due to such smart control and technique.
นั่งไม่เข้าบอลครับเลยต้องส่งให้ครับ ยิงโอ้โห ปาดเสานะ น่าจะเป็นทาง พิธิพันธ์หรือเปล่านะครับโอเคครับ คุณใดยังไม่มีครับคุณใดยังไม่ได้ทักทายเราเลยนะตอนนี้ เล่นกัน ส่งบอลไปมานะครับยังหาจังหวะไม่ได้นะครับคุณใด
Match or thereabouts gone, and we still await the first goal.
นี่นะครับจ่ายเสียครับอ้าวโหแต่เขาตัดได้ครับจังหวะนี้เขาจะสวนไหมแต่ก็โดนดัก ไปครับผม
Really well to intervene and dispel the growing danger.
เรา ส่งบอลมาโอ้โหลึกไปนะครับจังหวะนี้ คุณใดส่งให้กับกองหลังแล้วเราต้องระวังครับจังหวะนี้กองหลังเราสามคน
To the right.
เอา แล้วรอดดักเฉยเฮ้ย
Crossed in.
เอ้าอี <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยอะไรนะมึงเนี่ย
Well, it's terribly unfortunate for them, and maybe we can attribute that to a, to a loss of focus.
ไอ้ เอ้ย ไอ้ไอ้สัน มันไม่มีอะไรเลยนะเว้ย จังหวะนี้เพิ่ม โอ้โหแล้ว เกี่ยวสวยแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยเตะอัดเข้าเฉยเลยอะไรวะเฮ้ย ไม่ได้นะครับแบบนี้ เฮ้ย อย่างนี้ไม่เอานะ
Fortuitous as it may have been, they all count
One. Well, you can't ask for much better than that, Peter.
ส่งบอลมาครับจังหวะนี้ครับให้กับ
Two in double quick time.
ปฐมพงศ์ครับ ปฐมพงศ์เลี้ยงกินแดนมาแล้วครับ ตรงนี้เห็นเพื่อนวางอยู่เปิดย้อนมาแล้ว ยิง
Goes for goal!
เดียโก้เอาอีกแล้ว
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending. They've got to stop the cross.
ปฐมพงศ์ครับ เล่นหน้าต่างอย่างเดียวเลยว่า มุมมันไม่มีนะครับจังหวะนี้ ไอ้เหี้ยเราเสียประตูอะไรของเราวะเนี่ย
Tries to locate someone up front.
เปิดมาก็โดนเราตัดอ้าวแต่เขาก็ตัดกลับมาครับจังหวะนี้ส่งไม่ดีครับ เอ้ยฟ้าวะน่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
Real chance!
แล้วแหมเรานี่ครับจัดชัยครับผมได้ครับผม จัดชัยครับจังหวะนี้ เปลี่ยนมาครับ มาครับเติมไหมครับไอ้เหี้ยมึงไม่เติมไอ้สัสไม่ได้บอล
Gets it back.
สวย เดี๋ยวโก้ไป เติมมา
Ball forward. What does he try from here?
เอาเอาเอา
Pity that, because they had a decent chance of progressing.
แม่ จังหวะนี้เกือบแล้วเกือบแล้ว แม่ไม่ได้เตะมุมนะจังหวะนี้ เล่นสั้นอีกไอ้ห่าเนี่ย อืม แม่เกมกำลังดีครับ เรากำลังได้ครับแต่ แม่ไปเสียประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองนะ
Davidson.
แล้ว เขา
Forward it goes.
หยอดมาครับจังหวะนี้ก็ไม่ได้นะครับผมแหม frame rate ตกนิดนึงครับ เปิดบอลสวยครับจังหวะนี้รอเพื่อนเติมนิดนึงเอ้าเฮ้ย frame rate ตก
Bangkok Glass, disappointing attempt there.
ชาติ แล้วหลุด เลย
They lack urgency. And the flag has stayed down.
แป๊บนึงเฮ้ยทำไม frame rate ตก เติมไป ศิรเทพครับ แตะนิดนึงแล้วเปิดให้กับเดียโก้เดียโก้ล้อมงแต่ก็ไม่ได้ครับจังหวะนี้เคลียร์ออกมา
For a throw.
ไหลเข้ากลางให้กับ แทง ต่อมาแล้วยิง
It's found the territory.
ยิง
Shapes to shoot!
เรียบร้อยเดียโก้โมโห
Sticks it away! They have done it! They have their equaliser!
ตีเสมอไปแล้วครับ ผม
It is a good finish. The odds were against him.
เนี่ย
Little matter.
Well, I think that defence there thought they were in
ตีมาเดีย โก้เดียโก้จะยิงแต่ไม่ได้จังหวะนี้
position.
จับได้แล้วยิงโอ้โห
They had it what they wanted, yet somehow he's got to square position when it didn't see him on.
ไม่ห่างตัวโกมากครับแต่ ก็รับไม่ทันนะฮะจังหวะนี้
It's really crafty business, that.
สารัตอยู่เย็นแทงให้กับเดียโก้จะพลิกยิงแล้วแหมมันขุกขิกนะครับแต่บอลเข้าทางแล้วแปรลูกนี้โกไม่ทันครับผม โอเคครับทำให้เราตีเสมอนะครับผม บี จี ตีเสมอ อุนซานฮุน
That has certainly made things interesting.
ไดนะครับ
Look, this is not for the faint-hearted, Peter. This is hard and fast football.
จังหวะนี้แทรกมาได้ครับปฐมพรมแล้วล็อกเข้าในมาจ่ายให้กับ ได้ไหม
Oh, he's found some space.
แล้วสวยครับผมจังหวะนี้ปั่น
Has a pop!
เรียบร้อยโอ
Oh, taken with style.
้ย
And the comeback is complete.
โอ้โหยิง อย่างคมอ่ะ สุรชาติครับเสรีพิมพ์ สาลีพิมพ์ครับสุร ชาติสาลีพิมพ์
Looking back at that, that's how you play on the counter.
ครับลูกนี้ โอ้โหยิงให้กับ
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
บีจี ปทุมขึ้นนำไปแล้วนะครับ สองหนึ่ง ครับโอ้โหลูกนี้ เนี่ยต้องชมครับ แทงให้กับ สุรชาติครับแล้วปั่นเสาแรกครับผมโอ้โหแล้วก็หลอกยิงเสาสองแต่เอาเสาแรกครับผม นี่ครับสารัตอยู่เย็นครับแทงต่อให้กับ สารชาติครับผมแล้วก็ หลอกยิงเสาสองแต่อัดเสาแรกครับเรียบร้อยครับผม สวยๆครับผมลูกนี้
So we have a breakthrough.
ครับผม ก็แก้ สถานการณ์กลับมา
How will things look from here?
ได้นะครับผม
Yeah, for me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in at the back a bit.
นะครับเกมเรา ดีอยู่แล้วนะ ครับ บีจี ปทุม นะ ตอนนี้ครับเราก็
Hoists it forward.
เปิดมาก็ดักได้นะครับผมกองหลังเราเป็นต่างชาติครับผม มาแล้วครับจังหวะนี้ แทงมาให้กับ แล้วลูกนี้พลิกไหมโอ้โหพลิกไม่ได้ แหมติดครับ
Clearance, very necessary.
โห กองหลังเรามีสามครับยังไง ไง frame rate จะตกดีครับโอ้โห
Well, that does look a foul.
frame rate ตกเฉย
Referee's given a free kick.
<coughs> แล้วลูกนี้เข้า เบียดได้
Loses his balance and loses the ball.
แล้ว สวย ไปครับผม แทงต่อมาเอ้ยโอ้โหยาว ไป
Effort needed to be better there.
อ่าลึก
It's a wasted chance. And it's played forward.
ลึกไปนะครับตรงนี้ เกมสวนกลับของเรานะดูเดือดจริง
Bangkok Glass have hit a quick-fire double here
แล้วลูก นี้อ่าเขาสวยครับลูก นี้เขาสวยนะ
and are two one up.
ครับ
What a comeback.
อ่ะเตะมุม นะ
That's a good block, but at the expense of a corner. Played it short.
อ้าวแล้วโอ้โหเตะ อัดแม่งเลยนะครับ
And it'll be a throw-in.
เป็นกว้างๆครับผมไปเลยครับ จังหวะนี้เกมสวนกลับของเราก็ สารัชอยู่เย็นครับ โอ้ โหติดอีก
No, that's not the ball he wanted.
โอ้โหติดแต่ก็คืนกันดีแล้วจ่ายมาทะลุมาลูกนี้แทงต่อให้กับ
Oh, he's in!
แล้วแทง
Can he dig out a shot?
ยิง ไอ้เหี้ยไม่ยิงโอ้โห ดึงครับมีดึงดึงดึงกันอยู่ครับจังหวะนี้ดึงกันไปดึงมา หมดเวลาครับ ผม
There is the half-time whistle. Bangkok Glass come roaring back in quite some style. We've got a very different game now.
ก็หมดครึ่งแรกครับเราก็
Okay, apart from the obvious mishap, it's been a good half.
นำ อุนซานฮุนไดไปนะครับ ผมแก้ตัวจากลูกผิดพลาดนะครับจากลูกแรกนะครับ
They're still in the driving seat.
Bangkok Glass head into the half-time break with a narrow lead, two goals to one.
ผม โอเคครับ ไปเลยครับ <coughs> บอกครับเราใช้ตัวเดิมอยู่นะครับผม
Whistle goes, and we start the second half.
แทงต่อมาให้กับ แทงต่อมาครับผม
Receives it from behind.
เอาโดนแย่งครับโอ้โหโดนแย่งเฉยเลย
And the defence can get it clear.
แต่เบิ้ลมาก็ไม่ได้อะไรครับเราเคลียร์ออกมาได้ครับแต่ก็ลูกนี้แม่ ส่งล้นไปหน่อยครับแต่เราแอบกองหลังดักได้ครับกองหลังมาแล้วครับ
Just put a stop to that.
กองหลังแทงต่อให้กับสารัชอยู่เย็น สารัชเลือกแล้วยิงสิแล้วมูนึกว่าเข้า
Goes for goal! Oh, and they really should have been made to pay.
นี่ครับกองหลังครับ ชื่ออะไรนะเราไม่ได้จุดชื่อ แทงต่อสารัชอยู่เย็นครับแล้วลูกนี้เลี้ยงมาแล้วจริงอ๋อหลุดหลุดไปหน่อยนะครับ วิกตอร์ครับชื่อวิกตอร์ลืม เดียโก้นะวันนี้เรายังไม่ทำประตูนะเดียโก้ แทงต่อมาแล้วเราเข้าบอลเร็วครับจังหวะนี้ได้ครับฉกมาได้ครับ จ่ายกับทางตัวนี้ โอ้ล้ำหน้าได้เหรอ
It's offside. Yes, it is.
ล้ำหน้านะครับผม ฮัลโหล อยู่ห้องครับ
Gets it upfield.
ก็อยู่ห้องอยู่ข้างบนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงดังด้วยล่ะ ได้ยินเสียงด้วยเหรอ
And they're not going to make any further progress now.
เสียงดังยังไงอ่ะ เสียงกล้องเหรอ ไม่มี มันเสียงอะไรก็อยู่ที่ห้องเนี่ย นั่งเล่นเกม
Davidson.
เดี๋ยวจะนอน
Did well to step in there.
ไปแล้วครับผม จังหวะนี้
That was more than necessary.
จังหวะนี้ไปแล้วครับ แม่ <laughs> หา ใช่ มันจะมีเสียงดังได้ไง กินอะไรล่ะ เฮ้ย
Little doubt, that is a foul.
ไอ้เหี้ยฟ้าวะเนี่ย โอเค นึกว่า
Great strength, too strong for his opponent.
ลุมกันสองตัวลูกนี้ โอ้โห แต่ก็โดนตัดนะครับ
Davidson.
เฮ้ย เฮ้ย
Hoists it forward.
มาแล้วครับผม เรียก โอ้โห ลึกไปอีกแล้ว
He acknowledges that he should have come up with something better there.
Yeah, I mean, he, I think he did well to, to spot the run. He just didn't get enough behind it. It happens.
Well, well played, he saw that coming.
สวยครับผม เปิด มาให้กับ
Crosses into the area. Chance to shoot!
แล้วยิง โอ้โห ลูกนี้
Well, he should have done better, and he knows it.
<coughs> ทำกันมาสวยครับ
Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the keeper work, though.
มงไม่ได้ครับ เพราะยิงครับ โอ้โห โดนไปนะ จะเปลี่ยนตัวนิดนึง เปลี่ยนเอาธีรศิลป์ลงมาแทนนะครับตรงนี้ อ่าเป็นสีสีโรดอ่ะ นี่สีโรดมาครับ สีโรดลงมาแล้ว นี่นี่ตัวนี้ อ๋อตัวนี้มาแทนสุมัน นี่ แทนมันถมพงดีว่าไม่ได้ แทนทิติพันธ์ดีกว่า <coughs> โอเคครับ
Bangkok Glass have turned to their bench, and we're going to have a substitution.
สีโรด ครับกองหน้าตัวสูงครับ แล้วก็ ธีรศิลป์นะครับ คู่กองหน้าใหม่
Davidson.
Davidson.
ต้องระวังช่วงครึ่งหลังให้ดีนะ
Forward it goes.
แทงมาลูกนี้สวยมาก แล้ว ลูกนี้เราเข้า เบียดได้ครับผม
Wrestled off the ball.
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
หุ้ยแล้ว ส่งแทง
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
คนละทางเลยว่ะ
It really is a question of needs must.
Just has to be done.
อ๋อเหรอกินข้าวอ่ะ โหลูกนี้ โหไม่ได้ล้ำละล้ำเกินไปละ
Davidson. Lovely bit of skill.
ไม่ได้แล้ว
Looks to set one up.
แล้วลูกนี้เขา เขาได้ครับเขาได้โอ้โหเกือบ ไปครับสวนไหม เอ้ย frame rate เพิ่งตก ชาวลีครับผม แทงต่อให้กับ เรายิงไกลโอ้โหแล้วปัดแม
Well, he doesn't need a second invitation, even from that range.
่ ดีนะไม่ไกลมือมากนะครับ
And the weighted pass. That's not going to make it. Uh, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
เข้างานกี่โมงอ่ะ โหแล้วชิ่งมาสวยมาก มีพื้นที่แล้วยิงเรียบร้อย
Going for goal! What a rocket! That is special!
ยิงไกลครับผมลงมายิงไกลนะสุมัญญาอ๋อสุมัญญายิง
About as smooth as it gets! Two to the good! They have breathing space!
เรียบร้อยสามหนึ่งนะครับ
Oh, beautifully dispatched.
ฮะ
There was no reaching that.
กินอะไรกับแกบ
Now that's what I call finishing, right in the corner.
กับ แกบ ทำชิ่งสวยแล้วสุมัญ
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
ญามีพื้นที่ แล้วยิง โอ้ โห
That's a cracking goal.
ทำชิ่งหนึ่งสองให้กับ อะไรนะชื่ออะไรนะลงมาใหม่แล้วก็จังหวะนี้สุมัญญาจริงเข้าไปเลย สามหนึ่งครับผม
Bangkok Glass go two up and into a position of real strength.
แม่งกับ บีจีปทุม นะครับ เอ้า
Buccaneering run from the defender.
เฮ้ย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  โหยรีบส่งไป
It's on a... It's on!
แล้ว แล้ว เกือบไปแล้วกูเกือบไปแล้ว
Bangkok Glass have it back and they can go again.
สวยครับ ตัดบอลมา ลูกนี้แทงต่อให้กับเดียโก้ ก็ปั้น แทง ต่อแม่นิดเดียวเอง
And it's played forward. Tried to play it through.
The movement was good, but the pass lacked authority, uh, a cause of mild frustration.
เดียโก้ ยังพังประตูไม่ได้ครับ สวยครับผมจังหวะนี้
This defence just doesn't trust itself to, to play a higher line.
Frightened of people getting in behind.
เฮ้ย
Yeah, absolutely. It just opens up the opportunity of not only strikers getting behind, but the runners from midfield too.
ได้ อยู่โหเกือบ ลงครับ ขวาลงครับส่งมาให้กับ เฮ้ย ไม่ใช่นั่นมันยิงเลย
He'll have a go. No, not quite.
กดผิด
Yeah, on another occasion, all that went wrong may come right.
กดผิดครับกดผิด
And it's played forward.
โดนเบียดไปครับ
Finds himself eased off the ball.
ผม เรียบร้อยครับ
He is not one readily to admit defeat.
แทงมาให้กับ
Don't be surprised if he tries that again.
ธีรศิลป์ครับธีรศิลป์มาแล้ว
It's a fine run and he's happy to keep going.
แล้วยิงอู้เดียโก้อีกแล้ว
Has a hit! He reacted well.
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
ธีร ศิลป์ครับมาแรงดาลูกนี้เลี้ยงเข้ามาแล้วยิงตลอดครับเดียโก้หน้าต่างครับผม
They've got to stop the cross.
There's some activity down on the touchline. Seems there's going to be a change.
อย่า เปิดปั่นซ้ายไม้กับ
So we have a double substitution going on here.
ไม่มีใครอยู่แถวสอง เราโดนแย่งไป
Good challenge, he just stood firm.
ครับ
Great run this, he's covered quite a distance. Good take by the keeper, he's read that well.
ไม่ทัน ครับผมตรงนี้ธีรศิลป์
Uh, he acknowledges that he should have come up with something better there.
โอ้ โหลึกไปครับจังหวะนี้
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on.
สองตัวลุมครับ
Brushed off the ball there.
มาแล้วครับ แทงครับ
Plays it out to the flank. Beautifully done. Plays it back.
เรายิงไปเลยครับโอ้โหลูกนี้
Shot a goal!
เกือบครับผม
Oh, the ball's come loose! Davidson.
ทดอีกสองนาทีครับกำลังจะหมดนะฮะ เรียบร้อยหมดเวลาครับ โอ้โหแล้วก็
That is it. The referee has seen enough.
บี จีปทุมนะครับ ก็ชนะอุลซานฮุนไดไปสามหนึ่ง
Well, somehow they turned it round.
นะ
Every ounce of energy, emotional, physical,
แก้แค้นให้กับของจริงไปได้นะครับผม
is spent. That is some win.
<laughs>
So what do you take away from it all, Jim?
โอเคครับ
It was engaging, if not an edge-of-your-seat encounter.
แมตช์นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันต่อแมตช์หน้านะ
And importantly,
ครับ
it offered the right result.
สามหนึ่งครับ บ๊าย บาย
Thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.